รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ
สวัสดีครับ
Ad Inbox ครับเปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีครับ
Inbox ครับ ครับผมก๊อฟเป็นไงบ้างครับ
วันนี้นะครับมีข่าวสารดีๆนะครับเยอะแยะหมดเลยนะครับ
ครับ
บก.มีข่าวอะไรครับ
โอ้วันนี้ต้องบอกว่ามาอัปเดตกับข่าวของ Google นะฮะ
Google อีกแล้ว
นะครับเขาได้ออกไอตัวฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Your Timeline นะครับจะเป็นการจัดเก็บข้อมูลการเดินทาง
โอ้โห
นะฮะของผู้ใช้งานที่เคยไปตามสถานที่ต่างๆมา
มันจะดีไหมเนี่ยเก็บข้อมูลการเดินทาง
ดีสิครับเราเคยไปที่ไหนเราจะได้เปิดเผยให้หมดเลยนะครับ
โอเคนะครับโชว์เพื่อนใช่ไหมฮะ
โชว์เพื่อนได้ด้วย นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะใช้ Google Maps นำทางและนำข้อมูลมาแสดงผลให้ผู้ใช้ได้ทราบกันนะฮะทั้งสถานที่เวลาระยะการเดินทาง
โห เรียกว่าถ้าเกิดคุณแฟนดูนี่ก็รู้หมดเลยนะ
รู้หมดเลยครับ
แต่ก็ดีนะถ้าเกิดเป็นผู้ปกครองเนี่ยดูบุตรหลานใช่ไหม
ครับผม ถูกต้องครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบเที่ยวนะไปเที่ยวบ่อยๆไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นะครับ แล้วไปเที่ยวประจำแล้วก็แชร์ location ให้เพื่อนๆเนาะ
โอ้เดี๋ยวนี้คนเราชอบแชร์ไง
ครับ
นะครับเจ้าตัว Your Timeline เนี่ยก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากนะครับผม
ครับผมจากในเรื่องของ Google ใช่ไหมครับผมมีอุปกรณ์ติดตามเหมือนกันเป็นอุปกรณ์ติดตามตัวเลยนะเพราะช่วงนี้เด็กหายบ่อยถูกไหม
ครับผม มีเหรอ ฮะ เด็กหายบ้าง
รถหายสุนัขหายแฟนหาย
โอ้จักรยานหายด้วยอะไรเงี้ยครับ
นะฮะตอนนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่ว่า Smart Tracker
ครับ
2 เวอร์ชัน2 แล้วนะครับ
ทูเหรอ อ๋อเหรอครับ
เพราะเขาพัฒนาขึ้นมาและตอนนี้เขาพัฒนาออกมาดูได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนาดเล็กลง
อือหือ
นะครับมีปุ่มในการกด SOS
หมายว่าแจ้งเตือนนะ
แจ้งเตือนบอกว่าอ่ะฉันอยู่ตรงนี้นะเกิดคุณเด็กไงไม่รู้จะหลงทาง
ตรงนี้นะ หลงทางไปไหน
กดปุ๊บแจ้งเตือนพิกัดเลยซึ่งจะลิงก์กับสมาร์ทโฟนนะครับ
ครับ อ๋อที่เราถือกันอยู่
และภายในตัวของตัวนี้นะครับก็จะมีใส่ซิมลงไปด้วยเพื่อให้แจ้ง
ครับ เหรอครับ
location นะครับและการทำงานของเขาและนอกจากนั้นเขายังมีไมโครโฟนด้วยบก.
อือหือ ครับทำไมฮะ
เพื่ออะไรเพื่อเก็บเสียงรอบๆตัวบางทีเนี่ยกดไปปุ๊บน้อง
อ๋ออาจจะอยู่ตรงน้ำตก
หรือสุนัขเนี้ยเขาติดตามสุนัขเนี้ยเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ฮะ อยู่ตรงไหน
นะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการแจ้งเตือนได้
ครับผม
นอกจากนั้นนะครับต้องบอกว่ายังมีความทนทานด้วย
ทนด้วยเหรอ
ทนด้วยครับเพราะว่าเขามีระบบกันน้ำด้วย
ครับ กันน้ำกันไฟหรือเปล่า
ทนไฟด้วยเพราะเป็นโลหะ
จริงว่า
แต่ว่าทนไฟระดับหนึ่งนะเพราะเป็นโลหะนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ดีๆนะครับที่กำลังน่าสนใจในตอนนี้เหมือนกันนะครับผม
ครับผม ได้ ครับผมและเป็นข่าวไอทีที่มาอัปเดตกันนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตแอปพลิเคชันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมของเราที่เราจัดเตรียมไว้นะครับน่าสนใจมากครับไปดูกิจกรรมกันดีกว่าครับ
รายการ Ad Inbox ร่วมกับหัวหินบ้านพัก จัดกิจกรรมร่วมสนุก เพียงคุณแสดงความคิดเห็นว่าชอบช่วงใดของรายการ Ad Inbox มากที่สุด โดยส่งคำตอบผ่าน SMS 4111779 ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 3-7 สิงหาคม 2558 หากคำตอบไหนถูกใจทางรายการ รับไปเลย แพ็กเกจที่พัก 2 วัน 1 คืน จากหัวหินบ้านพัก มูลค่า 7,000 บาท 1 รางวัล ประกาศผู้โชคดีภายในวันที่ 14 สิงหาคม 2558 อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับไข่มุกในช่วง Open App เปิดแอปโดนใจค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ใครกำลังมีปัญหาในส่วนของการเปิดไฟล์เอกสาร ไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปภาพหรือไฟล์เอกสารต่างๆนะคะ ที่เปิดผ่านสมาร์ทโฟนไม่ได้ หรือว่าส่งไปให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็ไม่สามารถที่จะดูไฟล์นั้นได้ค่ะ วันนี้ไข่มุกมีแอปพลิเคชันนะคะที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับคุณผู้ชมในเรื่องนี้ กับแอปพลิเคชันเด็ดๆ ที่มีชื่อว่า PDF Photo by Sarada Software ค่ะ PDF Photo by Sarada Software เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เราสามารถแปลงไฟล์รูปภาพให้เป็นไฟล์แบบ PDF โดยเราสามารถกำหนดจำนวนรูปหรือขนาดได้ตามความต้องการค่ะ ซึ่งการใช้งานนั้นก็ง่ายแสนง่ายค่ะ เพียงแค่เลือกรูปภาพที่อยู่ในอัลบั้ม จากนั้นตั้งชื่อก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นอกจากนั้นเรายังสามารถส่งไฟล์ให้คนอื่นในรูปแบบของอีเมล ข้อความ เปิดในแอปพลิเคชัน หรืออัปโหลดไปยัง Cloud Drive ก็ได้ค่ะ ค่ะ เห็นแล้วก็น่าไปลองดาวน์โหลดมาติดสมาร์ทโฟนของคุณผู้ชมไว้นะคะ และหากคุณผู้ชมอยากดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วค่ะ ที่ App Store ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ไข่มุกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน คุณผู้ชมพักสักครู่เดียวแล้วกลับมาพบกับช่วงหน้าของรายการ At Inbox ค่ะ